เรามาดูเครื่องอบของเรากันนะคะ เครื่องอบของเรามีหลายขนาดเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ไซส์เล็กนะคะ แล้วก็ไซส์กลาง แล้วก็กลายมาเป็นไซส์ใหญ่ค่ะ ไซส์เล็กอยู่ประมาณ 2 กิโลนะคะ ที่อบได้ต่อครั้งนะคะ ก็คือจะอบวันนี้เลยค่ะ ส่วนไซส์กลางนะคะ ส่วนมากก็จะอบอยู่ที่ประมาณ 3-5 กิโลค่ะ ตัวนี้คือ 3-5 กิโลนะคะ ก็คือไซส์กลางค่ะ เราจะเปลี่ยนจำพวกเวลาเราอยากอบนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็คือไซส์ใหญ่สุดค่ะ ที่เราใช้อยู่ก็คือใช้ผำสดอยู่ประมาณ 10 กิโลค่ะ เรามีอุปกรณ์อยู่หลายตัวนะคะทุกคน นี่ก็คือตัวที่เป็นตัวซีลค่ะ เรามีที่ซีลเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เครื่องอบ packaging นะคะ ที่จะต้องใส่ในกระปุกกระป๋องนะคะ เราก็มีเรียบร้อยเลยค่ะ มาดูเครื่องอบตัวใหญ่ของเรานะคะ เครื่องอบตัวนี้พิเศษมากเลยค่ะทุกคน ใช้อยู่ประจำเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวอบตัวนี้นะคะ เราใช้อยู่ที่ประมาณสัก 10 กิโลค่ะ นี่ก็คือ 2 กิโลต่อ 1 ถาดนะคะ เราใช้อยู่เรื่อยๆค่ะ แต่ผำไม่ทั่วถึงนะคะ ตัวนี้น้องหมุนโฟลว์ได้เลยค่ะ แล้วก็มีความร้อนที่เป็นลมร้อนทั่วถึงมากเลยค่ะ เพราะเขาจะหมุนรอบเลยนะคะ ในระยะเวลาที่เราอบค่ะทุกคน ตัวนี้ก็ใช้อยู่ประมาณ 10 กิโลค่ะ ในการอบแต่ละครั้งนะคะ ใช้ไข่ผำอยู่ที่ 10 กิโลค่ะ เครื่องอบของเรามีผลและก็มีประโยชน์มากเลยค่ะ นี่นะคะ นี่คือเครื่องมือในการอบของเราจ้า